มึงดูดิ เขาบริหารยังไงอ่ะฮะไม่กี่ปีเนี่ยโอ้โหประชาชนเนี่ยแบบ กินดีอยู่ดีอ่ะกูรับรองนะ ถ้าประเทศมึงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยกูว่านะไม่เกินสิบปีนะ ไม่เกินสิบปี ทันแน่นอนนะ อ้าวมึงดูเอาเองนะคึกคักเลย นะ เออ เนี่ยกูมาเก็บบรรยากาศให้มึงดู
โว้โห พาไอ้บากบอยมาชมเมืองศรีวิไลของจริงบักบอยเอ้ย เริ่มขึ้นแล้ว ประติมากรรมถนนเริ่มขึ้นแล้วนะบอย เริ่มดูตรงนี้ดูตรงนี้โอ้โหดูนั่นน่ะ สุดๆไปเลยนี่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 โอ้โห อ๋อมีซ้อนถึงนะสะพานซ้อนสะพานนะ สะพานพระรามเก้าสะพานพระรามสิบ ไม่รู้นะพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะบอยยอมรับจริงๆมันเยอะแล้วก็จำไม่ได้หรอกแต่ที่รู้ว่าสวยอ่ะ อู้หู อุ้ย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 โอ้โหนะ อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอ่ะอีกอีกสะพานหนึ่งนะเนี่ย ที่รถวิ่งอยู่นี่คือคนละสะพานกันตรงขากลับรู้สึกว่าสะพานสะพานตรงนั้นสะพานพระรามสิบเพิ่งจะเปิดใช้ไปไม่นานนี่เอง โอ้โหบอยดูสิ ดูดูดู นี่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะอันนี้คือไทยแลนด์เห็นธนาคารกสิกรไหมนั่นน่ะ โอ้โหดูนี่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 มีภาษาไทยนะนะใช้เกียร์ต่ำเขาบอก นะ เดี๋ยวไม่ได้แล้วต้องเดี๋ยวบอยจะว่าไอ้นี่ ต่างประเทศไม่ได้ต้องหาภาษาไทยก่อน ตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมพระรามเก้าอ่ะ พระรามเก้าอ่ะ พุทธศักราชสองห้าสามศูนย์ปีสามศูนย์สร้างโอ้โห โอ้สร้างมาตั้งนานแล้วแสดงว่าโอ้โห ความทันสมัยนี่เกิดขึ้นมานานแล้วเนี่ย อีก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 สะพานอีกอันนึงนะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเพิ่งสร้างนะ แต่ที่รถวิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยคือสร้างมา แต่ปีสามศูนย์โอ้โหหลักสามสิบกว่าปีแล้วนะนะ ใช่ไหม สามสิบสี่สิบปีโอ้โห ประเทศไทยนี่โอ้โหทันสมัยมานานแล้วนี่โอ้ดูดิ บอยดูสิบอย บอยดูสิโอ้โห ทำไมสวยขนาดนี้โอ้โห นี่คือประติมากรรม โอ้โห นั่นตรงนั้นธงชาติไทยบอยบอยเห็นไหมโอ้โหพื้นใหญ่มากสวยงามเหลือเกินนั่นนั่นนั่นเห็นไหมโอ้โห แล้วก็สูงโอ้สวยจริงๆบอย พาบอยมาดูเมืองแห่งอนาคต ของจริงนี่ครับนี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะบอยเอ้ยนี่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  ดูสิข้างหน้านะอะไร โอ้โห สิ่งที่มนุษย์ไทย สรรสร้างขึ้นมานี่บอยเอ้ยนี่นี่นี่โอ้โห ประเทศที่มีหัวมันสมองอัจฉริยะบอยเอ้ย ดูเอา นี่นี่นี่ เอ็งชอบบอกคนไทยไม่ฉลาดแล้วนี่อะไรอ่ะเขาทำได้ยังไง นะ โอ้โห อู้มีโอกาสวันเนี้ย โอ้โห ไม่ใช่ เอ ไอ นะไม่ใช่ เอ ไอ พามาดูเมืองอนาคตบอยเอ้ย มีไหมที่เขมรมีไหม ทางด่วนลอยฟ้าวันนี้มีหรือเปล่า นะ วันนี้ฝนทำท่าจะตกนะ ท้องฟ้าอาจจะขมุกขมัวเนาะขมุกขมัวนิดหน่อย แต่ว่า ความเจริญความศรีวิไล ก็ถือว่าใช้ลายเหมือนเดิมโอ้โห ดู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  ปฏิโท ถนนลอยฟ้า รถเยอะจริงๆเนี่ยรถอะไรข้างหน้านี่บอยบอยเก่งเรื่องรถเนี่ยนี่นี่ ข้างหน้านี่รถอะไรอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเทสลาไม่ใช่เหรอ โอ้โห ข้างหน้าดูสิดูสิ ถ้าเราอยู่ข้างล่างเราอาจจะไม่ได้เห็นวิวอย่างนี้นะ พอขึ้นมาอยู่ บนทางด่วนแล้วก็ อันนี้คือว่าผ่ากลางเมืองเลยนะ ข้ามจาก พระนครไปยังฝั่งธนนะบอยนะ ดูนี่คือประเทศไทยคืออยากให้บอยเห็นนะคือบอยคงจะหมดโอกาสได้มาประเทศไทยแล้วนะบอกตรงเลย นะเพราะว่าด่านปิดอะไรก็ปิดถึงไม่ปิดอ่ะบอยกล้ามาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ รู้สึกว่าบอยจะ สร้างอะไรไว้เยอะแยะนะ เนี่ยโอ้โห นี่ประเทศไทยนะ นะบอย ไม่ใช่ต่างประเทศนะเนี่ย นี่คือประเทศไทยนะ อู้ทำไมสวยงามขนาดนี้นะ เขาทำได้ยังไงเนี่ย คนไม่ฉลาดทำได้ขนาดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหคนฉลาดยังเขมรนี่มีไหมอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห คนลาวเห็นนี่ยอมเลยยอมเลยเจออย่างเงี้ยโอ้โห ชื่นชมอย่างเดียวแล้วครับคนลาวเนี่ย โอ้โหถนนบ้านเขาดูสิ ขนาดอยู่ข้างบนนะเนี่ยสร้างได้ไงตั้ง หกเลนอ่ะ โอ้โหดูนี่ ว้าว อย่าบอกว่านี่คือ เอ ไอ นะไม่ใช่ว่าพูดกันนะโอ้สร้าง เอ ไอ มาให้ดูไม่ใช่นะ ทำ เอ ไอ ไม่เป็นยังเล่น เอ ไอ ไม่เป็นครับ โอ้โห ถนนสวยจริงๆ อันนี้ เรียกว่าทางด่วนแล้วกันนะ ไม่ใช่ทางลาดนะ เพราะว่ายก ระดับจากพื้นขึ้นมาในบางจุดนี้อาจจะสิบเมตรนะ บางจุดนี้อาจจะเกินสิบเมตร โอ้ ตึกเขาก็จะมีรูปทรงแบบว่า ออกแบบอะนะ มันสมองอ่ะสุดยอดจริงๆอะ ออกแบบมานี่แบบว้าวอ่ะดูว้าวอย่างเดียวเลยอ่ะสุดยอดจริงเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยป้ายชัดเจนไหม บางนาดาวคะนองชลบุรีโอ้โห เนี่ยเชื่อม อืมนี่ ตรงนี้จะเข้าด่านเก็บเงินนะถ้าถ้าเราใช้ทางด่วนแน่นอนนะบอยก็ต้องมีค่าบริการ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าคนเขามีรถเขาก็จะถือว่าไม่แพง ทางระดับนี้เนาะ หรูหราระดับนี้เนี่ยแล้วก็เดินทางได้เร็วมากๆย่นระยะเวลาได้แบบเร็วมากๆแล้วเราเราจะไปไหนด่านนี้ก็จะประมาณห้าสิบบาทด่านเนี้ยอยู่ราวๆนี้ประมาณนี้เอง นะ อู้นี่ตรงนี้เห็นไหม อู้สวยเหลือเกิน อันนี้ก็เห็นลงมาเองนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ลงนะยังอยู่ยังอยู่หลายเมตรห่างจากพื้นดินเนี่ย อ่าตรงนี้เราขออนุญาตอ่าจ่ายตังค์ก่อนถ่าย ถ่ายไม่ได้ก็ โอ้โหถนน โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนี่ โอ้ดูตรงนี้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 ดูตรงนี้ โอ้โห นี่สีสันสดใส สีนี่ก็ไม่ใช่ว่าทำให้แค่สวยอย่างเดียวนะ คือ เพราะตรงช่วงนี้มันเป็นโค้งเนาะ เป็นเหมือนวงแหวนนะ นี่ รถก็ต้อง ชะลอความเร็ว ช่วงนี้ถนนจะเชื่อมกันเนาะ ที่มาจากบางนา จะไปฝั่งธนก็ได้จะเข้าไปที่เยาวราชในตัวเมืองก็ได้เลย อู้เป็นไงเป็นไงล่ะบอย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  อู้ตรงนี้ยิ่งสุดๆไปเลยอ่ะ ถนนนะ นี่ครับอือหือ โอ้ตึก ว้าวโอ้โห ทีนี้แหละ ป้ายโฆษณาเยอะแยะ ตรงนี้แหละมันยิ่งจะเหมือน เอ ไอ เข้าไปใหญ่อะกลัวกลัวจริงๆเลย กลัวจะบอยจะใช้ตรงนี้มาโจมตีว่านี่คือ เอ ไอ นะ เพราะว่าโดนมาแล้วอ่ะ โดนบอยว่ามา เอ ไอ มาแล้วครั้งหนึ่ง ดูสิโอ้โห นี่เขาเรียกเขาเรียกความเจริญความศรีวิไล ที่บอยว่าสิบไม่แน่นะสิบปีจะแซงไทยมันตลกอะบอย เอาอะไรมาแซงดูรถรถโอ้โห เอาอะไรมาแซงก่อนนะ แซงตอนไหน โอ้ตรงนี้สุดยอดจริงๆเลย มองไปข้างหน้า โอ้ว้าว ข้างๆเนี่ยอยู่ ซ้ายมือนี่รู้สึกว่าจะมีแต่ ตู้คอนเทนเนอร์นะน่าจะเป็นสินค้านะแต่มันหันกล้องไว้ไม่ได้มันล็อกไว้แล้ว โอ้ดูถนนข้างหน้า ดูตึกข้างหน้าบอย เขมรมีอย่างนี้ไหม มีก็ถ่ายมาให้ดูหน่อยนะ สำหรับคนลาวนี่ยอมแล้วโอ้โหประเทศไทยชื่นชมประเทศไทยสุดยอดจริงเลย นะ สุดยอดมากๆเลยยอมรับจริงๆเลย จูฮู อือหืออัศจรรย์ใจเหลือเกิน ความสวยงามบอยเอ้ย ตรงนี้จะเป็น ออกไปฝั่งธนแล้วตรงนี้ ถ้าไปทางแจ้งวัฒนะก็จะเข้าเมืองก่อน ดูตรงนี้บอยบอยดูตรงนี้ดูตรงนี้นะ เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ประติมากรรมถนนเริ่มขึ้นแล้วนะบอย เริ่มดูตรงนี้ดูตรงนี้โอ้โหดูนั่นน่ะ ถนน กี่เส้นต่อกี่เส้นเนี่ยดูฮะโอ้โห อู้หู อู้หูเนี่ย เริ่มขึ้นแล้วนี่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 บอยบอยบอยตรงนี้จะกำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะบอยนะ ตรงนี้จะมีทั้งถนนและก็สะพานที่คุณอาจจะมองไม่ออกว่าสะพานหรือว่าประติมากรรมระดับโลกเนี่ยโอ้โหนี่เกิดขึ้นอยู่ประเทศไทยโอ้โหเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องนี่ฮะโอ้โห บอยเอ้ย สุดๆไปเลยนี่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 โอ้โห อ๋อมีซ้อนถึงนะสะพานซ้อนสะพานนะ สะพานพระรามเก้าสะพานพระรามสิบ ไม่รู้นะพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะบอยยอมรับจริงๆมันเยอะแล้วก็จำไม่ได้หรอกแต่ที่รู้ว่าสวยอ่ะ อู้หู เนี่ยโอ้โหบอยเอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหอุ้ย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 โอ้โหนะ อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอ่ะอีกอีกสะพานหนึ่งนะเนี่ย ที่รถวิ่งอยู่นี่คือคนละสะพานกันตรงขากลับรู้สึกว่าสะพานสะพานตรงนั้นสะพานพระรามสิบเพิ่งจะเปิดใช้ไปไม่นานนี่เอง โอ้โหบอยดูสิ ดูดูดู นี่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะอันนี้คือไทยแลนด์เห็นธนาคารกสิกรไหมนั่นน่ะ โอ้โหดูนี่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 มีภาษาไทยนะนะใช้เกียร์ต่ำเขาบอก นะ เดี๋ยวไม่ได้แล้วต้องเดี๋ยวบอยจะว่าไอ้นี่ ต่างประเทศไม่ได้ต้องหาภาษาไทยก่อน ตรงนั้นเห็นไหมไหมพระรามเก้าอ่ะ พระรามเก้าอ่ะ พุทธศักราชสองห้าสามศูนย์ปีสามศูนย์สร้างโอ้โห โอ้สร้างมาตั้งนานแล้วแสดงว่าโอ้โห ความทันสมัยนี่เกิดขึ้นมานานแล้วเนี่ย อีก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 สะพานอีกอันนึงนะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเพิ่งสร้างนะ แต่ที่รถวิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยคือสร้างมา แต่ปีสามศูนย์โอ้โหหลักสามสิบกว่าปีแล้วนะนะ ใช่ไหม สามสิบสี่สิบปีโอ้โห ประเทศไทยนี่โอ้โหทันสมัยมานานแล้วนี่โอ้ดูดิ บอยดูสิบอย บอยดูสิโอ้โหทำไมสวยขนาดนี้โอ้โห นี่คือประติมากรรม โอ้โห นั่นตรงนั้นธงชาติไทยบอยบอยเห็นไหมโอ้โหพื้นใหญ่มากสวยงามเหลือเกินนั่นนั่นนั่นเห็นไหมโอ้โห แล้วก็สูงโอ้สวยจริงๆบอย ตรงนี้นะ เหมือนเหมือนมุดฟึบ นี่ เหมือนเข้ามาอีกมิติหนึ่งแล้วเข้ามาอีกมิติหนึ่งแล้วมุดเข้ามาอีกมิติหนึ่ง ฟืบมานี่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 โอ้โห ข้างบนนั่นคือสะพาน คือถนนอู้ยบอย คือแบบสุดๆเลยอ่ะ เป็นโครงการ ก่อสร้างที่ใหญ่มหึมามากๆเลยอ่ะ เนี่ย โอ้สุดยอดจริงๆเลย ตรงนี้ ยังมีการก่อสร้างเพิ่มยังไม่ยังไม่เสร็จ รถไฟฟ้าตรงนี้ รถไฟฟ้าบอยมีไหมมีมีมีหรือยัง ที่ที่เขมรมีแล้วใช่ไหมมียัง ถ้าไม่มีดูประเทศไทยไว้นะ ดูไปก่อนแล้วกัน อีกสักสิบยี่สิบปีแล้วกันนะ ก็บอยบอกว่าจะแซงสิบปีก็อีกสิบปีก็ถ้าต้องมีรถไฟฟ้าถึงจะแซงได้ ยังไม่แซงรถไฟฟ้าไม่รู้ไทยจะสร้างอะไรอีกนะสิบปีเนี่ย แต่สำหรับถ้าถามความคำเห็นนะ บอกว่าไม่มีทางอะฝันไปเหอะจะแซงไทย เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางเชื่อมสายทางด่วนที่กำลังสร้างใหม่นะเป็นเป็นมอเตอร์เวย์ เนี่ยตรงเนี้ย นู่นตรงนี้จะไปนู่นออกต่างจังหวัดไปสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามนี่แหละ โอ้โหถนนสามชั้นนั้นตรงนี้สามข้างล่างเป็นถนนเองนะบอยข้างบนนี่ก็ถนนข้างบนนั่นก็ถนนนะดูสิ โอ้ประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้ สุดยอดจริงๆครับ โอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะให้คนเขมรได้เห็นถึงความ ก้าวล้ำนำสมัยของประเทศไทยและก็หวังว่าคนเขมรจะไม่ขี้โม้มากนะเพราะว่าภาพและหลักฐานเหล่านี้มันชัดเจนมาก อยู่ห่างไกลกับเขมรประมาณร้อยปีนะจำไว้โอเคครับสวัสดีครับผม